สวัสดีค่ะ มาต่อที่คลิปสอนการทำ test ข้อที่ 2 นะคะ ในข้อนี้กำหนดไว้ว่า ให้ทำโจทย์นี้แนบไฟล์นะ 4 คะแนนจากตัวอย่างภาพการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น EGCO นะคะให้หุ้น EGCO มาเป็นแบบรายวันในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 64 นี่ก็คือปี 64 ก็คือไล่มาตั้งแต่ต้นปี 2021 นะ ให้ระบุแนวรับแนวต้านและสร้างรูปใหม่ โดยการสร้างรูปใหม่ก็คือเอาภาพตรงช่วงเนี้ย นักศึกษาก็ต้องไปเลือกหุ้น EGCO ให้ตรงนะ แล้วก็เอาภาพนี้ออกมาให้ได้ แล้วก็ไปสร้างเฉพาะส่วนที่อาจารย์แรงเงานี้ โดยระบุแนวรับแนวต้าน และอยากทราบว่าในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมนั้น ราคาหุ้นจะมีการเคลื่อนไหวตามรูปแบบใด แล้วก็ให้ใส่ชื่อรูปภาพพร้อมอธิบายภาพเขียนบรรยาย 3-5 บรรทัด โอ้ ก็เริ่มวิเคราะห์ละ คะแนนก็เริ่มเยอะละ 4 คะแนน อ่ะ ลองดู ก่อนอื่นก็นี่มาที่เว็บไซต์ของฟรีเรา นะ ตัว เว็บไซต์ investing.com นะคะ แล้วเราก็ จะสร้างภาพ ใหม่โดยใช้ชื่อหุ้นตามนี้เลยคือ EGCO นักศึกษาก็มาที่ตัวหุ้นนี้แล้วก็พิมพ์ EGCO อย่าเพิ่งกด enter นะ สังเกตก่อนนี่ EGCO มันก็จะมีอยู่ 3 ตัวที่เขาค้นมาเราเลือกตัวบนเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เราต้องการเนาะเป็น EGCO Stock Thai นะคะ เลือกขึ้นมา นี่ถูกต้อง พอเลือกขึ้นมาเสร็จก็จะเห็นว่า มันมีเส้น ที่เกิดจากการที่เราสร้าง indicator ไว้ในข้อก่อนหน้าไว้อยู่แล้ว เราก็อาจจะเอามาช่วยด้วยก็ได้นะสำคัญคือเขาต้องการให้เราตีเทรนใหม่ บนรูปนี้ แล้วก็สร้างแนวรับแนวต้านดังนั้นอาจารย์ขยายใหญ่ จะได้เห็นชัดๆนั้นก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเส้น trend line นะมาช่วยสร้างบนรูปแบบของแท่งราคานี้ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งซิโจทย์ต้องการให้เป็นแบบราย เดือนหรือรายวัน เป็นแบบรายวันนี่เราก็มาแก้ตรงนี้ให้มันเป็น day EGCO แบบ day มาละนะคะ แล้วก็ scroll หน่อย ให้มันใหญ่หน่อย นี่เอาภาพให้มันชัดๆนะจะได้เห็นช่วงเวลาที่ชัดๆหลังจากนั้นก็ตี trend line นี่เส้นแนวรับกับแนวต้าน นี่อาจารย์ก็ตีเส้นแนวรับก่อน คือภาพของเทคนิคเนี่ยมันเป็นศิลปะแบบหนึ่งคือคนเรามองรูปมันก็มองได้หลายมุมมองภาพมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ นี่โดยหลักการแล้วอาจารย์ก็อยากจะตีเส้นเป็นแบบ นี้ เป็นแนวรับเอง นี่โดยใช้ราคาต่ำสุด ถูกไหม เนี่ยใช้ราคาต่ำสุดของช่วงที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันที่4เดือน2เนี่ยเป็นเส้นแนวรับ อาจารย์ให้เส้นแนวรับแล้วอาจารย์ก็ต้องสร้างเส้นแนวต้าน นี่ต้านนี้มันมีต้านหลายต้านในต้านก็มีตั้งแต่ต้านนี้188แล้วก็ขยับขึ้นมา ครูว่าต้านสำคัญน่าจะอยู่ที่ area นี้เหตุผลเพราะอะไรเพราะวอลลุ่มช่วงนี้มันหนาเหลือเกินแสดงว่าเส้นคือตรงเนี้ย ถ้าราคาตรงช่วงที่มีวอลลุ่มเข้ามาแสดงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมี significant อะหรือมีนัยสำคัญที่มันน่าจะมีอะไร ทำแม่งทำแม่งนะเราก็ ขอสร้าง trend line ที่เป็นแบบ parallel นะครูก็สร้างด้วยมือเลยนะไม่ได้แบบว่า ไปเลือก parallel นะถ้าเป็น BizNews จะเลือกได้นี้ก็ เลือกแบบสร้างด้วยมือปึ๊บเอาวางเข้าไป กดแช่แล้วก็วาง ได้1เส้น นั้นแนวรับแรกของครูจะอยู่ที่ นะ182และแนวต้านถัดมาอยู่ที่192หรือ193โดยประมาณนะเพราะว่า 192.94 มันไม่ใช่ช่องของการซื้อขายอะสเปซมันไม่ได้เพิ่มทีละสตางค์นะตรงนี้ก็จะให้เป็น190 193ไป เดี๋ยวก่อนดูคำสั่งให้ครบเอาอะไรอีก ตีเส้นตี บอกรูปแบบราคา เราก็ต้องมาดูว่ารูปแบบราคาเป็นอะไรได้ ครูก็ขอตีเพิ่ม ตีเพิ่มตีเพิ่มตรงนี้ trend line เพิ่มปุ๊บนี่อยู่ใน area นี้ ไอช่วงที่ผ่านมาแล้วเราอย่าไปวิเคราะห์มันไม่มีประโยชน์อะไรแต่เรากำลังจะซื้อตอนนี้เพื่อไปขายในอนาคต ดังนั้นช่วงเวลาที่สำคัญของการวิเคราะห์หุ้น มันก็เลยเป็น area ประมาณนี้นี่อาจารย์เลือกตัวนี้นะดินสอตรงนี้จริงๆมันสามารถขยายมาได้นี่ไงมันออกมาละนี่ไงฉันก็จะเอาช่วงนี้นะมาวิเคราะห์แหมอาจารย์ก็สร้าง โทษที สร้างตรงนี้ แล้วก็นี่แล้วก็ขยายเอาไปกดแล้วก็วางแล้วก็ขยายนี่มันก็จะได้ภาพช่วงนี้ตามที่อาจารย์ต้องการเลยเอ้ยช่วงนี้เดี๋ยวลองวิเคราะห์ซินี่มีตัวเทนด้วยนะ แล้วก็ดูซิว่ารูปแบบมันเป็นยังไงนะรูปแบบที่ครูมองเห็นรูปนี้มันคือเป็นคล้ายๆแบบมันกำลังจะเปลี่ยนทิศทางแล้วคือมันลงมาเห็นไหมคะนักศึกษาตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนและ จุดเปลี่ยนแล้วก็เกิดสัญญาณซื้อถ้าเราสังเกตที่ indicator ข้างล่างที่เป็น MACD ตรงนี้มันเริ่มมีสัญญาณซื้อขึ้นมาแล้วราคาหุ้นมันก็ค่อยๆขยับตัวเพิ่มขึ้นด้วยถ้าเราดูที่แท่งราคาเนี่ยตรงนี้มันเริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้วมันเริ่มซื้อตรงนี้มันคือรูปแบบอะไร เราก็มาดู ตัวช่วยของเราในหน้านี้ กลับไปดูที่หน้า D-Learn นะคะ ตัวช่วยของเราจะอยู่ด้านล่างนี้นี่รูปแบบมันจะแบ่งออกเป็นเปลี่ยนทิศทางใหม่นะ เป็นแบบต่อเนื่องหรือเป็นแบบ sideway นะ อย่างภาพนี้อาจารย์มองว่ามันเปลี่ยนทิศละ มันจากลงเป็นขึ้น ลงเป็นขึ้นมันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีรูปแบบที่ใกล้เคียงก็คือรูปแบบ จริงๆมันก็คือโค้งหน่อยๆอ่ะ มันออกเป็นรูปจานแต่ว่าไม่ใช่เป็นจานที่มัน ชันมันไม่ได้โค้งมากนะคะ หรือเราจะมองเป็นรูปตัว V ครูก็มองว่าไม่ผิดนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันอยู่ใน pattern นี้ค่ะ มันอยู่ใน reversal trend แน่ๆเลย เพราะมันเปลี่ยนทิศทางแล้ว ดังนั้นสิ่งที่จะต้องเอาไปใช้ต่อก็คือ นี่เดี๋ยวเราจะเอารูปนี้ไปตอบคำถามนะ ดังนั้นตรงนี้อาจารย์ก็จะ เดี๋ยวก่อน เอาไอ้นี่ออกไปก่อนนะ เราก็ ถ่ายรูป มันนะคะ เพื่อที่จะเอารูปนี้ไปใช้งาน มาละลิงก์มาละ แล้วก็ copy link นะคะเปิดอีกแท็บหนึ่งวางไว้ก่อน กันเหนียว ตึ๊บ นี่ภาพมาละ ถูกต้องเลยมีแนวรับ เห็นไหมมีแนวต้าน 2 ต้านด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะเอารูปนี้ไปใช้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอ save picture ไว้ก่อนนะ เผื่อมันเกิดไม่สามารถเปิดลิงก์ได้ อย่างน้อยก็มีภาพไว้แนบส่งนะคะ ภาพนี้คือภาพ Echo นะ Echo ครูมีภาพของเดิมอยู่ นะคะ ครูก็เป็น Echo 1แล้วกัน เมื่อกี้น่าจะเป็น Echo 0แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็มาที่ D-Learn เพื่อที่จะมาส่งคำตอบในนี้ แล้วก็มาที่ข้อนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องแนบไฟล์ภาพ นะคะ แล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไป นะคะ แล้วก็ใส่คำอธิบายว่า Echo แล้วกัน แล้วก็เป็นไซส์ตาม auto นี้เนาะ แล้วก็ save ภาพขึ้น นะคะ หลังจากนั้น ก็ขยับลงมา แล้วก็พิมพ์ข้อความใต้ภาพด้วย เพราะเขาบอกว่า นี่ไงให้อธิบายบอกชื่อรูป เขียนมา 3-5 บรรทัด นักศึกษาก็ไปเขียนมาสิ ใช่ไหม จากภาพเราก็บรรยายหน่อย จากภาพ การเคลื่อนไหว ใช่ไหม ของราคาหุ้น EGCO แบบรายวันในช่วง เดือน อะไรคะ มกราคมเนาะ ถึงตอนนี้แหละ กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์ แล้วก็64จะพบว่านักศึกษาก็เริ่มบรรยายเลยค่ะแล้วก็มีเกริ่นนำก่อนเราก็จะพบว่า ราคามีการปรับตัวมาใช่ไหมนี่เทคต่ำสุดนะช่วงวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมที่เมื่อกี้ตอนเราทำนะถ้าจำไม่ได้เราก็ต้องกลับมาที่หน้านี้ นะคะแล้วเราก็นี่ ปิดตรงนี้นี่เราก็มา scroll หน่อยนี่ไงต่ำสุดคือวันนี้นะอาจารย์เลื่อนลงมาเนาะนี่ต่ำสุดคือวันนี้ วันที่ เนี่ยข้างล่างมันจะบอกเราเนี่ยวันที่ข้างล่างไหมนี่วันที่มันจะมีเป็นปีตามด้วยเดือนและตามด้วยวันมันคือวันที่4เดือน2นะคะเราก็อาจจะมาบอกว่า4เดือน2เนี่ยราคาต่ำสุดเลยนะอยู่ที่ เราเอาเมาส์จิ้มหน่อยนิดนึงนี่ข้างบน นะคะมันก็จะบอกราคาเราอยู่ฝั่งนี้ค่ะตรงนี้จะบอกราคาเราเนาะเราก็จิ้มแล้วเราก็อ่านราคานะคะว่าราคาต่ำสุด ของวันนั้นอะนะโลมันอยู่ที่176บาทไฮอยู่ที่178บาท ใช่ไหมคะเนี่ยเราจิ้มเสร็จเราอ่านตรงนี้นะอันนี้อาจารย์พอเมาส์เลื่อนปุ๊บมันเลื่อนตามแล้วก็บอกไปว่าราคาต่ำสุดอยู่ที่176บาทแล้วหลังจากนั้นราคาก็เริ่มมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจนถึงนะคะราคาเนี่ยกำลังจะจ่อแนวต้านละถ้าทะลุแนวต้านแล้วก็คิดว่าอันนี้คือต้านแรกนะคะต้านแรกที่ ประมาณ187บาทแล้วถ้าทะลุผ่านแนวต้านได้ราคาน่าจะไปต่อได้ที่ต้านถัดไปต้านถัดไปก็คือเส้นนี้ก็อยู่ที่ area ประมาณ193บาท นะคะเราก็ไปเขียนทุกอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้ นะคะสรุปอีกทีนึงก็เขียนว่าอะไรเขียนว่าราคาต่ำสุดอยู่ในช่วงวันที่4เดือนกุมภาพันธ์ที่ราคา176 บาทหลังจากนั้นราคาก็ได้ปรับตัวขึ้นมานะคะอยู่ที่187 บาทซึ่งยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญนี้ได้แล้วถ้าผ่านแนวต้านนี้คิดว่าต้านถัดไปนี่จะอยู่ที่100เท่าไหร่คะ93 บาทนะคะดังนั้นรูปแบบของราคาก็สรุปว่าเป็นรูปแบบที่มันเริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้วจากที่ลงมามันเริ่มปรับตัวเป็นแบบ ขาขึ้นนะคะเป็นรูปแบบ reversal trend นะคะก็เอาทั้งหมดที่พูดเนี่ยไปตอบใน D-Learn นะพิมพ์เองนะคะลองฝึกทำดูนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะรอตรวจนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปสอนนะคะของตอนที่2นะคะเพื่ออธิบายถึงวิธีการทำ นะคะในโจทย์ของข้อ2ก็ฝากทำด้วยแล้วก็ฝากติดตามในข้อสุดท้ายก็คือข้อ3ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ